โอ้โห สวยจังเลยค่ะ
หืมต้นน้ำขอบใจจ้ะที่ชมพี่ว่าแต่อยู่เฉยๆทำไมชมพี่อะ
ต้นน้ำไม่ได้ชมพี่บิวสักหน่อย ต้นน้ำหมายถึงดอกไม้ในโปสการ์ดนี้ต่างหาก พี่บิวคะดอกอะไรหรือคะ
อืมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะลองถามคุณลุงดีกว่านะคุณลุงคะนี่ดอกอะไรเหรอคะ
อันไหนอันเนี้ยเหรอ
นี่ค่ะ
อันนี้เนี่ย เป็นดอกหอมประเภทหนึ่งเขาเรียกว่านมตำเลีย
แล้วดอกนี้อะคะ
อันเนี้ยเหรอ เรียกหิรัญญิการ์
หืมดอกไม้ของไทยนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณลุง
อืม ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะ พวกไม้หอมพวกนี้ยังมีประโยชน์อีกด้วย
มีประโยชน์ยังไงเหรอครับ
อ้าวถ้าถามอย่างนี้สงสัยเราต้องไปหาที่นั่งกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราเร็วลุงจะเล่าให้ฟังดีไหมไป
ดีค่ะ
อ้าวได้ที่นั่งดีเลยตรงนี้ นี่เมื่อกี้นี่อยากจะรู้เรื่องไม้ดอกหอมใช่ไหม คนไทยเนี่ยนะมันมีความผูกพันกับไม้ดอกหอมมานานตั้งแต่การเกิดการแก่การเจ็บการตายแล้วก็ในพิธีต่างๆของไทยเนี่ยก็สัมพันธ์กับไม้ดอกหอมเยอะไม่ว่าจะเป็นงานบุญเทศกาลต่างๆแล้วก็ยังมีการแบ่งอีกด้วยว่าดอกไม้ชนิดไหนจะใช้กับงานอะไรอย่างดอกบัวดอกมะลิเนี่ยก็จะใช้กับงานบุญประเภทที่เกี่ยวข้องกับศาสนาหรือที่เราให้ความเคารพนับถือว่าแต่ว่าพวกเรามีใครรู้บ้างว่า ประโยชน์ของไม้ดอกหอมมีอะไรบ้าง
โป้ครับ โป้เคยอ่านเจอในหนังสือสารานุกรมไทย เขาบอกว่าไม้ดอกหอมสามารถนำมาปรุงแต่งอาหารหวานให้มีกลิ่นหอมสวยงาม หรืออย่างที่บ้านคุณยายก็เอาดอกมะลิมาลอยน้ำให้กลิ่นหอมชื่นใจครับ
อืมแล้วก็นำมาทำเป็นอาหารได้ด้วยใช่ไหมคะคุณลุง
ใช่จ้ะอย่างเช่นดอกสลิดเนี่ยหรือบางคนเรียกว่าดอกขจรก็สามารถที่จะนำมาทำอาหารคาวก็ได้ อย่างเช่นแกงจืดดอกสลิดกับหมูสับอย่างเงี้ยนะหรือว่าเอาดอกสลิดมาลวกจิ้มน้ำพริกกินกับปลาทูโอ้สุดยอดเลย
โป้เคยได้ยินว่าไม้ดอกหอมสามารถนำมาเป็นเครื่องสำอาง ใช่ด้วยเหรอครับ
ในสมัยก่อนเนี่ย ที่เมืองไทยยังไม่มีการนำเครื่องสำอางเข้ามาจากต่างประเทศ คนไทยก็มีการคิดทำคล้ายๆกันเหมือนกันก็คือทำเครื่องอบที่เรียกว่าบุหงา แล้วก็ทำน้ำอบใช้กันด้วยนะ
ยังไม่หมดนะ ไม้ดอกหอมยังมาทำเป็นสมุนไพรรักษาโรคหรือเป็นเครื่องดื่มสุขภาพก็ได้
อืม
ทำไมพี่บิวกับพี่โป้งถึงรู้เรื่องนี้ล่ะคะ
อ้าวก็พี่อ่านในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนไง
ถ้าต้นน้ำอยากรู้เรื่องไม้ดอกหอมของไทยเนี่ยก็ลองไปอ่านในสารานุกรมไทยดูนะ
ร่วมสนับสนุนของรางวัลโดย บริษัท แปลนทอยส์ จำกัด
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ